รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ห้าตุลาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคม ต้องบอกกับชาวเมษแบบนี้ครับว่าเป็นสัปดาห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีดาวขยับโยกย้ายสองดวง และเป็นการย้ายแบบ เดินถอยหลังนะครับแบบ moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสันน่ะ <laughs> นะครับไม่รู้จะเดินทำเตียอะไรนะครับเดินถอยหลังอีกต่างหาก นะครับนั่นเท่ากับว่า ดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีเมษคือดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศของตัวเองแล้วดาวราหูก็ขนาบอยู่ข้างหน้าเท่ากับว่าลัคนาเมษนั้นมีดาวราหูกับอังคารขนาบหน้าขนาบหลัง ส่วนดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพอริแต่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นะ อธิบายความตรงนี้จะบอกกับชาวเมษว่าสัปดาห์หน้านี้ภาระหน้าที่เรื่องของงานมากทีเดียว นะครับแต่ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่คุณได้รับความสำเร็จแต่ต้องระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาให้มาก ชาวเมษนะครับจะพูดอะไรออกไปสักอย่างหนึ่ง ต้องคิดให้แยะ ต้องคิดให้แยะครับเหตุผลเพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้นดาวพุธโคจรไปเป็นอริแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ เป็นอริด้วยกันทั้งคู่นะครับนะครับไปอยู่ในเรือนอริตรงนี้ชาวเมษก็คงจะต้องระมัดระวังไว้บ้าง อีกอย่างหนึ่งลูกน้องจะนำความจุกจิกใจยุ่งยากมาให้หรืออาจจะมีการขยับปรับเปลี่ยนลูกน้องแบบกระทันหันคนที่มันไม่ work ก็อาจจะออกไปและมีคนที่เก่งๆเข้ามาแทนที่แต่ก็เป็นสัปดาห์แห่งความเหน็ดเหนื่อยสำหรับชาวเมษนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับช่วงนั้นชาวเมษก็อาจจะมีความแฮปปี้สบายใจอยู่บ้างในเรื่องของความรัก ทำให้เออมันมีความกระชุ่มกระชวยบ้างนะครับจันทร์อังคารพุธจันทร์ที่ห้าอังคารที่หกพุธที่เจ็ด พฤหัสที่แปด ศุกร์ที่เก้า เสาร์ที่สิบและอาทิตย์ที่สิบเอ็ด สี่วันนี้เหนื่อยล้วนๆของชาวเมษ ภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะอืม และทำอะไรก็ออกหน้ามากไม่ได้ด้วยเพราะดาวตัวเองนั้นเดินถอยหลังแล้วก็ไปอยู่ในภพวินาศ ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีด้วยครับแต่ว่าความรักยังโอเคนะต้องบอกว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักโคจรอยู่ในภพตรีโกณถึงลัคนา ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร นะครับดาวศุกร์ตรีโกณถึงลัคนาดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ตรีโกณถึงลัคนา ผมว่าชาวเมษยังมีความกระชุ่มกระชวยในเรื่องของความรักอยู่บ้าง นะฮะในช่วงจังหวะที่คุณดาวการงานหรือภาระมันยุ่งตรงนี้ นะครับอาจจะมีคนเข้ามา แสดงความรู้สึกที่ดีต่อคุณเป็นการสื่อสารที่ดีต่อกันโดยเฉพาะในช่วงวันจันทร์อังคารพุธ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นคงต้องบอกแบบนี้ครับว่าชาวเมษจะไม่เดือดร้อนเลยในเรื่องการเงินใครที่เคยเดือดร้อนมามาก่อนหน้านี้สัปดาห์หน้านี้จะ control การเงินได้ก็ขอให้ชาวเมษทุกท่านโชคดีครับ อย่าลืมนะครับดาวนะครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษภาระเรื่องงานเยอะ มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของลูกน้องบริวารไปก่อนครับจบข่าว <laughs>
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล